โรคพยาธิใบไม้ตับกับคนอิสาน ปัจจุบันอาหารนั้นมีมากมาย แต่ถ้าเป็นอาหารที่แซ่บจัดจ้านถึงใจ ทุกคนก็คงจะนึกถึงอาหารอิสานของเราขึ้นมา โดยเฉพาะลาบ ข้าวเหนียว ส้มตำ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งอาหารเหล่านี้ล้วนเป็นอาหารที่คนอิสานส่วนใหญ่กินเป็นประจำ รวมถึงคนไทยทั่วทั้งประเทศที่รู้จักอาหารเหล่านี้เช่นกัน ซึ่งนอกจากรสชาติที่ถึงใจแล้ว ความสะดวกไม่ซับซ้อนในการทำ ก็นับเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของอาหารอิสาน ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ แจ่ว ป่น หมก ปิ้ง ลาบ หรือก้อย ล้วนแต่แซ่บๆ และทำได้ง่ายทันใจทั้งนั้น แต่ข่าวเศร้าที่แทรกขึ้นมาจากความแซ่บก็คือ ในปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชาวอิสานเป็นมะเร็งตับสูงเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งทั้งหมด โดยมะเร็งตับของชาวอิสานนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีที่เกิดร่วมกับการเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ ชนิดอาหารอิสานที่เมื่อกินแล้วมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ คือ ก้อยปลา ปลาสด ปลาส้ม ปลาจ่อม หม่ำปลา ก้อยปลา ลาบปลา เนื่องจากอาหารเหล่านี้ทำกินดิบๆสุกๆ ซึ่งวิธีการทำอาหารดังกล่าวไม่สามารถที่จะฆ่าพยาธิได้ ถึงแม้ชาวอิสานอาจคิดว่าการปรุงอาหารด้วยการใช้ของเปรี้ยว เช่น น้ำมะนาว มะขาม มดจากรังมดแดง การใช้ของเค็ม น้ำปลา เกลือ น้ำปลาร้า แล้วถือว่าสุกนั้น แต่สุกลักษณะนี้ฆ่าพยาธิไม่ได้ หรือเมื่อปรุงแล้วสีของเนื้อปลาเปลี่ยน ก็ถือว่าสุก หรือการกินอาหารเหล่านี้ร่วมกับเหล้าขาว ก็ทำให้อาหารสุกได้ จากข้อเท็จจริงปรากฏว่า การใช้วิธีปรุงหรือกินดังกล่าว ไม่สามารถฆ่าพยาธิได้ วิธีที่จะทำให้สุกนั้น ต้องใช้ความร้อนเท่านั้น ถึงจะทำให้สามารถฆ่าพยาธิได้ อาการของโรคพยาธิใบไม้ตับ อาการผิดปกติที่เกิดจากพยาธิใบไม้ตับ ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่จะพบอาการของโรคหลังจากพยาธิเข้าสู่ร่างกายระยะหนึ่ง เมื่อเริ่มมีอาการจะตรวจพบไข่พยาธิในอุจจาระ อาการเริ่มแรกหรือเล็กน้อย เช่น ท้องอืด แน่น จุกเสียด รู้สึกอึดอัดไม่สบาย หรือออกร้อนบริเวณชายโครงขวา หรือบริเวณยอดอก ซึ่งชาวอิสานมักเรียกอาการนี้ว่าร้อนท้อง อาการปานกลาง คือ เบื่ออาหาร ท้องอืดมาก หรืออุจจาระร่วง ตับโต และกดเจ็บบริเวณตับบริเวณชายโครงขวา อาการรุนแรง มักมีอาการตัวเหลือง ตาเหลือง มีไข้ต่ำๆ หรือไข้สูงจนมีอาการสั่นร่วมด้วย มักเกิดอาการแทรกซ้อน ได้แก่ ท่อทางเดินน้ำดีอุดตัน เนื่องจากมีพยาธิมาก เกิดอาการอักเสบ ติดเชื้อ ที่ท่อทางเดินน้ำดี หรือถุงน้ำดี หรือเกิดเป็นฝีในตับ หรือมะเร็งท่อทางเดินน้ำดี และอาจเสียชีวิตในที่สุด กว่าร้อยละแปดสิบของผู้ป่วยโรคนี้จะมีชีวิตอยู่ได้เพียง หก เดือน ถึง หนึ่ง ปีครึ่ง โรคพยาธิใบไม้ตับสามารถควบคุมและป้องกันได้ดังนี้ หนึ่ง การป้องกันก่อนการเกิดโรคได้ด้วย ให้สุขศึกษาแก่ชุมชน เรื่องอันตรายของการกินอาหารสุกๆดิบๆ หรือการปรุงอาหารประเภทปลาที่ไม่ถูกต้อง ปลาน้ำจืดทุกชนิดต้องทำให้สุกอย่างทั่วถึงก่อนรับประทาน ถ่ายอุจจาระลงส้วมที่ถูกสุขลักษณะ สอง การควบคุมและป้องกันเมื่อเกิดโรคขึ้นได้ด้วย รับการรักษาจากแพทย์เพื่อป้องกันการเป็นโรคเรื้อรัง ทำลายอุจจาระแหล่งแพร่โดยการกำจัดอุจจาระอย่างถูกหลักสุขาภิบาล